วุ้นเส้นตรากิเลนคู่
นักร้องคนต่อไปครับน้องแมงมุม
ค่ะหนุ่มน้อยคนนี้นะคะ ในรอบเพลงสตริงเนี่ยเขาไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าในรอบเพลงลูกทุ่งเนี่ยเขาบอกว่าใส่เต็มแน่นอนค่ะ น้องออฟค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอธิวัฒน์ช้างน้อยครับ ชื่อเล่นชื่อออฟครับ ซ้อมอย่างหนัก เพราะว่ายิ่งเข้าลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งมีคู่แข่งที่เก่งมากเท่านั้น ต้องชนะให้ได้
หนุ่มน้อยคนนี้นะครับ รักเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจ ลูกทุ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาครับ วันนี้เขาจะทำได้ดีขนาดไหนมาพบกับหนุ่มสุราษฎร์น้องออฟ
ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดหน้าหนา และร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิง รักจริง หนึ่งนา ที่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดให้ทานรักบ้างรูปไม่สวยไม่รวย สตา เชื่อเถิดนา ที่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่มนอนกลุ่มแดดเดียวไร คู่เกี่ยวกอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกาลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อยลอยไปตาม น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว ที่เป็นหนุ่มนอนกลุ่มแดดเดียวไร คู่เกี่ยวกอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกล้าลม ทนระทมระทมน้อยนา จอดท่าไหน สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อย ลอยไปตามเรือ ขอบคุณครับ